ครับดูครับต่างคนต่างแลกศอกกันครับ หมัดเข้าไปก่อนนะครับสมิงดำ เกี่ยวแล้วแทงครับขาไปขึ้นไปค้างต่อยด้วยหมัดต่อยด้วยหมัด นี่ก่อนแลกศอกครับนี่ครับต่างคนต่างงัดขึ้นมาใช้ครับคิดเหมือนกันครับ แต่ว่า จังหวะแตกนั้นฝั่งของสมิงดำแตกก่อนนะครับดูครับ เนี่ยครับต่างคนต่างใช้ครับตั้งศอกแล้วดันไปข้างหน้า
โอ้โหเห็นไม่ใช่แตก
ก็เป็นลักษณะทัดมาลานะครับแตกเลยครับนะครับบริเวณตีนผมนะครับ
อย่างนั้นเลยฮะ
3ครับ
ดูครับ
สิ่งที่สมิงดำต้องระวังก็คือ ต้องไม่โดนต้องไม่ แผลต้องไม่เปิดกว้างขึ้นมาอีกนะครับไม่งั้นมีโอกาสเลือดจะเข้าตา
เลือกเล่นด้วยครับจังหวะไม่ให้ก็ ผ่อนหนักผ่อนเบาโอ้โห โยนเข่ามานี่หมัดฮุกสวนเหมือนกัน ยังไงยังกินกันไม่ได้ครับ
ยกเข่ามากันไว้ครับแต่ก็ยังเป็น
ว่ากันใหม่แล้วครับ
จับโต้
เตะขวา
เอาลูกจับและเกี่ยวและโต้ของสมิงดำนี่ กดดันเพชรรุ่งเรืองได้พอสมควรครับ
แขนของพี่เลี้ยง
เพชรรุ่งเรือง โต้กลับติดบังครับเดินต่อครับเกียร์ถอย ไม่มีครับเพชรรุ่งเรืองกางเกงสีแดง
หมดยก3ครับพักสักครู่
ฉอจลบุญ
ครับคัดเลือดได้ดีครับเลือดไม่ไหลแล้ว
เป็นยกที่ต้องเร่งเกมแล้วครับ
แลกกันดูแล้วครับ
ต้องออกอาวุธให้เห็นเลยนะยกนี้
เดินเข้าไปโอ้ยโต
ไม่ปะทะนะครับ สมิงดำ ชกแบบไม่ปะทะด้วยครับ ตีหัวเข้าบ้านครับดูครับชิงทำและป้องกันตัว
เข้าไปทำอะไรเพชรรุ่งเรือง
เอาโอ
สมิงดำเตะคืน
้ ยจับ แล้วเตะอีกครับอีขวาของสมิงดำเริ่มทำงานแล้วครับ
เน้นแข้งขวาครับเนี่ยครับขวางไว้
มีศอก
สับศอกซ้ายไม่ถึงครับ
วางไว้ครับ ขอให้ได้สักชุดสองชุดครับ
ดัก
จังหวะเข้าหลวมก็โดนจังหวะสองของสมิงดำเสียบ
แกดักจังหวะครับสมิงดำ
นี่แทงขวางอีก
โอ้ทำแล้วป้องกันครับดูครับ ขวางไว้ครับทำก่อนแทงแทงแล้วขวางแทงแล้วขวาง
ทำให้ไหลลื่นเกมต้องต่อเนื่องด้วยครับ ก็เพชรรุ่งเรืองนี่เดินลงทุนอยู่แล้วครับ
ดูครับตีไม่ได้อีก
ออกอะไรได้ครับ
ทำลำบากเหมือนกันครับ ถีบ ดักจังหวะก่อนด้วย
ขวางครับดูครับยกเข่ามาขวางไว้
โอเค แกขวางที่สี่แล้วครับ
เดิ
สมิงดำจังหวะสอง
นเข้าแล้ว มีอาวุธอะไร
สับศอกโต้คืนแล้วก็ขวางไว้แล้วครับนี่
หมดยก4ครับ
งามไดมอนด์98กับสุดหล่ออ็อดตึกแดงครับสัปดาห์หน้าครับ28 กุมภาพันธ์
ตั้งแต่ยก2แผลแตกครับสมิงดำ
จังหวะไปเดินครับโดน
ครับ
เลยครับ ใน
จังหวะ
ยังทำอะไร ที่ถนัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าไปโดนกันโดน
ตีกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยๆแล้วครับแทงได้ดอกหนึ่งเนี่ยก็โต้ด้วยแข้งครับ
จะเข้าในก็โดนโต้ครับ โอ้ศอกเข้าไป
พอวงในก็จะโดนกันอีกแล้วครับขวางเอาไว้อีกครับ คือตีไม่ดีคือคู่เอกนำรายการสัปดาห์นี้ครับ มวยจากศรีสะเกษครับกางเกงสีแดง
ไปมั่นใจนะครับ เอาเลยครับ
จบแล้วครับน้ำเงินจากชัยภูมิจาก หนองบัวลำพูครับ
ลุ้นถึง ครับลุ้นถึงคะแนนเลยครับ
ดำฉอจลบุญครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
รับเงินรางวัลจากผู้สนับสนุนมวยไทย7สีนะครับ
นี่
อีก 20,000 บาทจากสีโปลีน่านะครับ กรรมการชูมือแล้วนะครับ มีแผลแตกเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพี่เลี้ยงคัดเลือดเก่งมากนะครับทำให้แผลไม่เปิดกว้างแล้วก็ไม่โดนซ้ำเติมเข้าไปอีกนะครับ